ไอ้นี่สนามชนไก่ไม่ใช่สนามดวลปืน
เกี่ยวกับเรื่องปัญหาบ่อนไก่ชนค่ะ
อืมเมื่อวานก็ไปมา
อืม
ที่นครปฐม
ค่ะ
ก็ ยังไงขั้นต้นต้องปิดบ่อนก่อน
ทั้งหมดเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะโทรไปหานายอำเภออะไรบอกขอเปิดชั่วโคงชั่วคราวไม่ต้องโทรนะครับนายอำเภอจะเปิดได้ต้องฟังฟังผมก่อน ฟังนโยบายก่อน นะครับเพราะฉะนั้น
ปิดชั่วคราว
ไม่เอ่อเฉพาะ
นครปฐม
ที่ที่มีปัญหาบ่อน บ่อนวรวิทย์เนี่ยนะครับ
อ๋อ
เอ่อแล้วก็ เอ่อเมื่อวานผมก็ไปมาแล้วแต่ถามว่าเอาแบบเป็นเหตุเป็นผล มันก็ไม่ใช่ความผิดของบ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้นี่ไอ้นี่สนามชนไก่ไม่ใช่สนามดวลปืน นะเพราะฉะนั้นคนที่ไปมีเรื่องกันเนี่ย คือเขาไป เช่าเขาเรียกไปเช่าสังเวียน อ่า มีไก่ทั้งสองฝ่ายไปแล้วก็ เอ่อปรากฏว่าไก่รองเนี่ยมันดันดันชนะ ก็ ไอ้ฝ่ายรองก็เฮกันไอ้ฝ่ายฝ่ายฝ่ายแพ้ก็ ก็หมั่นไส้กันก็ทุบตับทุบตับกันอันนี้ไงนี่คือเหตุผลที่ไม่ควรจะมีปืนไงถ้าไม่มีปืนเนี่ยก็อย่างมากก็ทุบตับกันก็ ทะเลาะวิวาทใช่ไหมแต่พอเป็น พอมีปืนเนี่ยมันก็ใจร้อนอ่ะพอมีปืนไอ้คนที่ยิงนี่ก็ แต่ วิ่งออกไปจาก สังเวียนไก่แล้วก็ไปหยิบปืนที่ เอ่อเก็บเอาไว้ตรงตรงที่ให้น้ำ แล้วก็มานี่นี่นี่คือนี่นี่คือเหตุผลที่ว่า อย่ามีเลยปืนเพราะพอมีปืนปุ๊บเนี่ยไอ้ที่คิดว่าจะจะชกจะต่อยกัน มันก็กลายเป็นว่าไป บันดาลโทสะขึ้นมามันควบคุมอะไรไม่ได้นะ
อย่างมาตรการ
เพราะฉะนั้นมันอย่าไปโทษไอ้ไอ้ เจ้าของบ่อนไก่อย่างเดียวแต่เอาละความผิดของเขาก็คือว่าไม่ควบคุมให้ดี
อืมต้องตรวจก่อนเข้า
แต่เขามีเขียนหมดห้ามพกพาอาวุธใดๆเข้ามานะครับแต่ว่า มันก็ไม่ถึงขั้นมีเครื่องสแกนมันมันมันวิถีชนบทนะแต่ว่าเราก็ต้องให้ให้เขาได้รับทราบว่าเขาก็มีความความผิดพลาดก็ไม่ต้องโทรแล้วครับ ไม่ไม่ได้เปิดหรอกครับนะครับ
จะ จะเป็นการเปิดปฏิบัติการเชิงรุกไหมคะ
ท่านคะแต่เราต้องมีมาตรการเข้มข้นในเรื่องการตรวจอาวุธไหมคะ
ก็ต้อง เวลามีความผิดพลาดเช่นนี้ใช่ไหมก็ เจ้าของสนามชนไก่ก็ต้องทำแผน เสนอมาที่ เจ้าพนักงานก่อนว่าเอาละถ้าอยากจะเปิดเนี่ย ต้องทำอย่างไร
ปัจจุบันนี้
นะครับ คือคืออันนี้ก็ดีอย่างที่ ท่านอธิบดีกรมการปกครองก็ชวนผมไปเมื่อวานนี้ คือถ้าเราอยู่ที่กระทรวงเราไม่เห็นแล้วก็ฟังกระแสฟังอะไรโอ้ต้องไปปิดบ่อนไก่ก่อนจริงๆไม่ใช่ จริงๆคือต้องห้ามอาวุธปืน นะครับห้ามพกพาอาวุธปืน ไอ้ตัวบ่อนไอ้ตัวสนามชนไก่เนี่ยมันก็ก็ผิดในที่ผมบอกอะมันผิดเฉพาะที่ว่าไม่ไม่ไม่ตรวจค้นให้ดี แต่ว่าพอเราไปถึงที่ปุ๊บเราเห็นแล้วมันเป็นวิถีชีวิตของคน มีการเอ่ ทำให้ถามว่ามิดชิดไหมก็มิดชิดนะครับทำมีมาตรฐานไหมก็มีมาตรฐานมันก็เหมือนเหมือนสนามกีฬาจริงๆอ่ะ ระเบียบจะปิดได้หมดถ้าเข้าไปแล้วไม่ไม่มีการควบคุมให้ดีปล่อยให้มีการทะเลาะวิวาทปล่อยให้มีการทำเหตุการณ์รุนแรงปล่อยให้มียาเสพติด นะก็ก็ต้องต้องต้องได้รับ การ การ พิจารณาโทษครับ แต่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเราก็ชัดเจนไปแล้วตอนนี้ ข้อสั่งการทั้งหมดก็คือห้าม ออกใบอนุญาต ใดๆนะครับ ไม่เปิดร้านปืนใหม่ นะ ห้ามจำหน่าย พวก กระสุนและตอนนี้เดี๋ยวอีกหน่อยจะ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 เร่งทำเขาบอกมีมีวิธีการพิสูจน์ เขาเรียกวิถีกระสุนนะ ว่า อัตลักษณ์อาวุธปืนอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะจะจะนำมาใช้เช่น บี บี กัน สิ่งเทียมปืนแบงก์กัน
แบงก์กัน
ต้องมา อ่า เขาเรียกมาไม่ใช่ขึ้นทะเบียนนะมามาแสดงความเป็นเจ้าของให้เราได้ทราบ
ต้องมีการแก้กฎหมายเรื่องแบงก์กันให้เข้าไปอยู่ในอาวุธปืนด้วย
ก็เนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้เราจะทำรายงาน ให้ครม.ได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องมาตรการ ของอาวุธปืนที่เราได้ เริ่มมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็ มันมีคือตอนนี้กฎหมายเนี่ยมันโทษไม่แรง ถ้า ผมก็ ผมก็หวังว่า รัฐบาลชุดนี้มีเสียงตั้งสามร้อยยี่สิบเสียงจะทำทำอะไรกฎหมายที่มันเป็นประโยชน์ที่มันทำแล้วประชาชนเกิดความปลอดภัยก็ควรจะทำซะตอนนี้ ไม่ใช่รอไปตอนเสียงปริ่มน้ำแล้วทำมันก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างเดี๋ยวมีการขัดแข้งขัดขากันบ้าง แต่ถ้าเกิดแบบสามร้อยยี่สิบเสียงเนี่ยใครจะขัดแข้งขัดขาก็คง ไม่ลงไปถึงต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบก็ก็น่าจะ น่าจะทำอะไรได้ก็แต่แต่ตรงนี้มันต้องเสนอเพราะของกระทรวงมหาดไทยตอนนี้เป็นลักษณะผู้ผู้ใช้กฎหมาย แต่ว่าถ้าเกิดเราจะแก้ไขพรบเราก็ต้องต้องต้องอาศัย กระบวนการทางทางรัฐสภาด้วย
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ